รีวิวเปเล่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า นักเตะกองหน้าราชาลูกหนังโลกตำนานทีมชาติบราซิลสำหรับใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้บนหน้าฟีดพี่ขอให้คนที่กดติดตามใหม่และกดแชร์คลิปนี้ดวงดีเปิดแพ็คไหนก็ได้ตัวดีๆมันหมานกันทุกคน ตั้งหน้าตั้งตารอกันมาอย่างเนิ่นนานและแล้วตัว โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ของตำนานราชาลูกหนังโลกอย่างเปเล่ก็มาได้สักทีและนี่คือนักเตะกองหน้าอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นเอามากๆจากวิกฤต patch ใหม่ที่มาแล้วสับกันไม่ค่อยจะหายต่อกันไม่ค่อยจะพุ่งถ้าให้พูดตามความรู้สึกของเนแล้วปัญหานี้ไม่ได้แอมกองหน้าอย่างเปเล่เลยสักนิดเดียวสับอย่างพุ่งยิงอย่างคมหาช่องอย่างดียืนได้ทั้งหน้าคู่และหน้าเดี่ยวถ้า skill มาให้ห้าดาวสับอีลาติโก้ได้รัวๆแต่ถ้าหากใครไม่เชื่อว่าเปเล่มันตอกหายได้จริงๆแล้วก็ไปเจอมันใน rank ได้เลยครับเดี๋ยวจะรู้เองครับผมวัยสรุ่นและสำหรับใครที่กำลังมองหากองหน้าดีๆสักตัวเปเล่ร่างนี้เลยครับผมแนะนำโดยรวมแล้วเปเล่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ตัวนี้พี่มองว่าโหดและน่าเล่นส่วนตัวแล้วพี่ให้สิบแล้วคนดูล่ะให้เปเล่ร่างนี้กี่คะแนนคอมเมนต์กันเข้ามา